อ่าเรียบร้อย ระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายอย่างไร เดี๋ยววันนี้นักเรียนช่วยครูตอบคำถามด้วยนะคะ ถ้าครูถามคำถามไปยังไงช่วยกันตอบคำถามนะคะ จะได้มีส่วนร่วมด้วยกัน จะได้ไม่ง่วงนะคะ จะได้ไม่ง่วงนะคะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีทั้งหมดหกอย่างนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้ มีแค่หกอย่าง หน้าสามสิบค่ะ หน้าสามสิบจ้า สามศูนย์ค่ะ สามศูนย์ หน้าสามสิบ <laughs> โอ้ยครูก็ได้ อ้าว ในครอบครัวนี้กำลังทานอาหารกันอยู่ คุณแม่บอกว่า นบรู้ไหมว่าระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อย่างไร เด็กชายนบบอกว่า มีหน้าที่จังใดครับแม่ครับ มีหน้าที่อย่างไรครับ พ่อเรียกว่าระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปให้เป็นสารอาหารขนาดเล็ก จนร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดและถูกนำไปอาถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้นะลูกเด้อว่าสั้น คราวนี้มาดูซิอวัยวะในระบบย่อยอาหาร อวัยวะอย่างแรกเลยอย่างแรกที่อยู่นอกสุดนะคะ อยู่นอกสุดก็คือปากค่ะ นักเรียนปาก เรามีปาก ช่วงนี้เรียนเรื่องย่อยอาหารในช่วงที่เรากำลังหิวอาหารพอดี ครูก็หิวคือกัน เอาปาก ปากประกอบไปด้วยฟันลิ้นและต่อมน้ำลาย ปากประกอบไปด้วยฟันลิ้นและต่อมน้ำลาย อันนี้ยังไม่ต้องเขียนนะคะ ยังไม่ต้องเขียนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ถัดจากปากเข้ามา มีหลอดอาหารตามสายที่เขาชี้ให้ดูเลยนะคะ ถัดจากปากไปก็เป็นหลอดอาหารค่ะ ถัดจากหลอดอาหารลงมา มาหากระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร ตามไปติดๆไปหาที่ลำไส้ใหญ่ และมาลำไส้เล็ก และสุดท้ายทวารหนักค่ะ ก็จะขับถ่ายออกไป อันนี้คืออาอวัยวะทั้งหมดเลยนะคะ ในระบบย่อยอาหารที่เราจะเรียนวันนี้ มีหกอวัยวะเด้อ ส่วนตัวช่วยในการย่อยอาหารอยู่ฝั่งนี้ก็จะมีตับนะคะ มีตับอ่อนนะคะ ที่จะช่วยในการสร้างตัวน้ำย่อยนะคะ การทำงานของของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร การทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารเนี่ย เราจะแบ่งการย่อยอาหารออกเป็นสองประเภท แบ่งการย่อยเป็นสองประเภทนะคะ การย่อยอาหารประเภทที่หนึ่งคือการย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลเนี่ยก็จะเป็นการย่อยอาหารที่ไม่ใช้น้ำย่อย ไม่ใช้น้ำย่อยนะคะ การย่อยเชิงกลจะเป็นการย่อยโดยอาศัยการเคลื่อนไหวของอวัยวะ ก็คือการบดเคี้ยวในปาก โดยเฉพาะใช้ฟันบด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 เวลาเราเคี้ยวเนี่ยค่ะ ใช้ฟันบดเคี้ยว และก็การบีบตัวของทางเดินอาหาร ก็คือทางการบีบตัวของตัวหลอดอาหาร ลำไส้เล็กและกระเพาะของเรานะคะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีจะเป็นการใช้น้ำย่อยนะคะ ใช้สารเคมีนะคะ ใช้เอนไซม์ใช้น้ำย่อยนั่นแหละ ในการย่อยสารอาหาร อ่าต่อไปนะคะ การทำงานร่วมกันของอวัยวะ มาดู ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกในส่วนของปากนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากจะมีฟันเคี้ยวอาหาร มีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหาร และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต นักเรียนเขียนลงไปนะคะ นักเรียนเขียนลงไปนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขียนลงไปตรงปาก ตรงในหนังสือหน้าสามสิบนะคะ นักเรียน หน้าสามสิบนะคะ ตรงคำว่าปากเนี่ยค่ะ ปากนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลย เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากจะมีฟันเคี้ยวอาหาร อ่ะครูปิดครูไว้ก่อน อ่านี่ จะมีฟันนะคะ เคี้ยวอาหาร ลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหาร และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมา ย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต นี่เขียนลงไปตรงปากนะคะ ข้อสองจากข้อสองหลอดอาหาร หลอดอาหารน้อยกว่าปากไปอีกค่ะ หลอดอาหารน้อยกว่าปากไปอีกนะคะ เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัวเพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร อันนี้คือหน้าที่ของหลอดอาหาร ในส่วนของกระเพาะอาหารนะคะ กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหาร และจะผลิตเอนไซม์เพปซินออกมา ย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง แล้วส่งต่อไปสู่ลำไส้เล็กค่ะ กระเพาะอาหาร ย่อยพวกนี้ค่ะ ย่อยโปรตีนค่ะ ในส่วนของกระเพาะอาหาร ถัดจากกระเพาะอาหารลงมานะคะ ก็จะเป็นลำไส้นะคะ เป็นลำไส้เล็กก่อนนะคะ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเนี่ย เขาจะรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับ และก็พวกน้ำย่อยจากตับอ่อนนะคะ และเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเอง เพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทให้มีขนาดเล็ก และสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก เข้าสู่กระแสเลือดได้ ก่อนที่จะส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ลำไส้เล็กนี่ถือเป็นพระเอกเลยในในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ลำไส้เล็กนี่เป็นพระเอกเลยค่ะ พระเอกนางเอกเลยนะคะ ทำหน้าที่ ทั้งรับน้ำย่อยหรือว่ารับเอนไซม์ ทั้งผลิตน้ำย่อยเอง ทั้งย่อยสารอาหารตั้งแต่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันย่อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ ตรงลำไส้เล็กนะคะ ย่อยเสร็จแล้วยังไม่พอนะคะ ดูดซึมอีกนะคะ ทำทุกอย่างเลยค่ะ เป็นทุกอย่างเลยลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแค่กากอาหารนักเรียน เหลือกากอาหารก็จะถูกส่งไปหาลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่ก็จะดูดเอาน้ำและวิตามินเกลือแร่บางส่วนกลับสู่ร่างกาย และกากอาหารที่เหลือที่เขาไม่ดูดไม่ถูกดูดอะไรแล้วเนี่ย ก็จะถูกส่งออกมาเป็นอุจจาระออกมาทางทวารหนักค่ะ นี่กินอาหารเข้าไปทางปากนะคะ กินเข้าไปทางปาก ฟันที่อยู่ในปากก็จะบดเคี้ยวอาหารค่ะนักเรียน ส่วนลิ้นเนี่ยก็จะคลุกเคล้าอาหาร และก็มีน้ำย่อย มีน้ำลาย พวกนี้ช่วยในการย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะ ตรงนี้คือที่แรกนะคะ อันนี้ที่แรก เอาหน้าครูโผล่ขึ้นมากัน เรากินอาหารเข้าไปในปาก ฟันที่อยู่ในปากจะบดเคี้ยวอาหาร ลิ้นคลุกเคล้าอาหาร และก็มีน้ำย่อยในน้ำลาย ย่อยอาหารจำพวกแป้งนะจ๊ะ ถัดไป เข้าไปในปากเรียบร้อย อาหารจะเคลื่อนที่ผ่านหลอดอาหารนะคะ นักเรียนนี่หลอดอาหารนะ ที่ที่อาหารกำลังไหลลงมา เข้ามาสู่กระเพาะอาหารค่ะนักเรียน กระเพาะอาหาร บริเวณกระเพาะอาหารจะมีการย่อยอาหารประเภทโปรตีน อาหารประเภทโปรตีน เนื้อนมไข่นะคะ จะถูกย่อยอยู่ที่กระเพาะอาหาร หลังจากนั้นจะถูกส่งต่อมาที่ลำไส้เล็กค่ะ โดยลำไส้เล็กจะมีการย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันนะคะ เขียนไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เขียนไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูอีกรอบนึง ถัดจากลำไส้เล็กก็จะถูกส่งไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ เพื่อดูดน้ำวิตามินแร่ธาตุไว้ และเป็นกากอาหารก็จะถูกขับออกมาทางทวารหนัก นี่ อันนี้คือระบบย่อยอาหารนะนักเรียน ระบบย่อยอาหาร อ่า มาดู เหลืออีกหนึ่งข้อไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะให้เวลาไปเขียนอยู่ เดี๋ยวจะได้เขียน ปาก ทบทวนอีกหนึ่งรอบที่เลขปาก ปาก จุดเริ่มต้น ประกอบด้วยฟัน ทำหน้าที่ตัดฉีกบดเคี้ยวอาหาร ลิ้นคลุกเคล้าอาหารนะคะ ส่วนของลิ้นคลุกเคล้าอาหาร ต่อมน้ำลายก็จะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยที่ใช้ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะนักเรียน ปากเนี่ยมีการย่อยเชิงเคมีเกิดขึ้นเฉพาะการย่อยคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นนะคะ ปากย่อยเคมีเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรต ส่วนการย่อยเชิงกลจะย่อยทุกอย่างเลยเคี้ยวทุกอย่างให้เล็กลงอยู่แล้ว หลอดอาหารต่อกับปากเลยค่ะ เป็นที่ที่ให้อาหารของเราเนี่ยเคลื่อนลงไปหากระเพาะอาหาร โดยหลอดอาหารจะไม่อยู่เฉยๆนะ เขายังมีหน้าที่ในการขยับขยับขยับบีบรัดบีบรัดให้อาหารนักเรียนเนี่ยเคลื่อนลงไปหาหลอดอาไอหากระเพาะอาหารได้ง่ายขึ้น ในส่วนของหลอดอาหารนะ ถัดจากหลอดอาหารมาที่กระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารตรงนี้เป็นถุงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางซ้าย อ้าว เขาทำหน้าที่นะคะนักเรียนสร้างเมือกเพื่อไม่ให้น้ำย่อยต่างๆเนี่ยย่อยเนื้อกระเพาะของอาหาร เพราะว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ นักเรียนเป็นกรดสามารถกัดกร่อนตัวเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารได้ สร้างกรดกรดตัวนี้ทำให้กระเพาะอาหารมีสภาวะเป็นกรดนะคะ และอันที่สามก็คือสร้างน้ำย่อยเพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็ก แล้วก็ส่งไปที่ลำไส้เล็ก ย้ำเลยว่ากระเพาะอาหารย่อยเฉพาะโปรตีนนะคะ ย่อยเฉพาะโปรตีนเท่านั้น ถัดจากกระเพาะอาหาร อ้าว ถัดจากกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะไปที่ลำไส้เล็กค่ะ ขดๆเยอะๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ขดๆนะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางท้อง ลำไส้เล็กของเรานะคะ ลำไส้เล็กจะมีขนาด อ่า ยาวนะคะ ยาวมากๆ เป็นอวัยวะที่ยาวที่สุดในส่วนของอวัยวะทั้งหมดของ อ่า ระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหาร ลำไส้เล็กถ้านักเรียนเอาออกมาแล้วตัดยืดออกมันจะยาวมากค่ะ นักเรียน หกถึงเจ็ด เมตรเลยค่ะ ลำไส้เล็กของเรานะคะ ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดในทางเดินอาหาร โดยจะสร้างน้ำย่อยหลายชนิด โดยบางส่วนก็จะรับมาจากตับหรือตับอ่อนพวกนี้ก็จะช่วยย่อยสารอาหารนะคะ ในส่วนของลำไส้เล็กทั้งย่อยทั้งสร้างน้ำย่อยและก็ทั้งดูดซึมตัวสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กทั้งหมดนะคะ และส่งต่อมาที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นที่ที่กากอาหารจะมารวมกันอยู่นะคะ กากอาหารจะมารวมกันอยู่ลำไส้ใหญ่เพื่อที่จะรอ รอให้เกิดการดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่กระแสเลือด ก่อนที่จะเหลือแค่กากอาหารและก็ถูกส่งต่อก็คือถูกขับออกมาทางตรงนี้ ทางที่สุดท้ายก็คือทางทวารหนักตรงนี้นะคะ ทวารหนักก็ทำหน้าที่ขับกากอาหารที่เหลือจากการย่อยทั้งหมดออกมา นี่จะขึ้นจอไปที่ใบงานที่เราจะทำนะคะ นักเรียน เราจะทำใบงานนี้นะคะ โดยใบงานนี้ครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนค่ะ ครูจะส่งลิงก์ให้ พอครูส่งลิงก์ให้เสร็จแล้ว นักเรียนเข้าไปกดเข้าไปมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาใบงานแบบนี้นักเรียน จะขึ้นมาเป็นใบงานหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปนะคะ พิมพ์ชื่อจริงนะคะ เด็กหญิงเด็กชายอะไรพิมพ์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเจ้าตัวนี้นะคะ นักเรียนใบงานเรื่องหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ให้นักเรียนระบุหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ถูกต้อง โดยเขาจะมีรูปมาให้นะคะ เป็นอวัยวะตั้งแต่ปากเลย ปากก็จะแบ่งออกเป็นฟัน และก็จะแบ่งออกเป็นลิ้นนะคะ ลงมาที่ตรงนี้ติ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลอดอาหารนะนักเรียนหลอดอาหาร ลงมากระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหาร ตัวสีชมพูตรงนี้ก็ลำไส้เล็กและตัว อ่าลำไส้ใหญ่นะคะ ที่ อ้อมอยู่รอบๆลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้ใหญ่นักเรียนดูลูกศรของเขาดีๆ และล่างสุดตรงนี้ก็คือทวารหนักค่ะ ล่างสุดคือทวารหนัก เอา มันไปไม่ถึง ล่างสุดคือทวารหนัก การตอบคำถามนักเรียนคลิกไปนักเรียน เอาเดี๋ยวขยายซูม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  ซูมซูมซูม นักเรียนกดเข้าไป เขาจะมีข้อความขึ้นมาให้เราเลือกค่ะนักเรียนว่าหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆคืออะไร นักเรียนไม่ต้องพิมพ์เลย พิมพ์แค่ตรงชื่อนะคะ ส่วนตรงนี้นักเรียนไม่ต้องพิมพ์นะคะ นักเรียนพิมพ์แค่ชื่อตัวเอง ส่วนตรงนี้นักเรียนไม่ต้องพิมพ์เด้อ นี่ ตรงนี้เลือกเลย อย่างเช่นฟัน ถ้าเขาชี้ไปที่ฟันนักเรียนก็เลือกเลยว่ามันมีหน้าที่อะไรนะคะ อ่านดูดีๆ แล้วก็เลือก ส่วนตรงลิ้น ลิ้นมีหน้าที่อะไร นี่คลิกไปในรูปของลิ้น มีหน้าที่อะไร เราใช้มือใช้มือกดกดเอาเลย ไม่ต้องไปพิมพ์อะไรให้เสียเวลา ลงมาข้างล่าง หลอดอาหารทำหน้าที่อะไร กดไปช่องหลอดอาหารช่องสีเขียวๆ กดเข้าไป ก็จะมีให้เลือกว่าหลอดอาหารทำหน้าที่อะไรก็อ่านมา ลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรก็หาว่าอันข้อความไหนที่ตรงกับหน้าที่ของลำไส้เล็ก ทั้งกระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่และทวารหนักด้วยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้อนะคะ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียน เจ็ด ข้อ สิบ คะแนน นักเรียนสามารถทำได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งนะคะ ในข้อนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนกดตรงนี้นะ กดส่งตรงนี้นะคะ นี่เอายกตัวอย่างเช่น ครูก็เลือกมาครูสุ่มเลือกอ่ะสุ่มเลือกครูไม่ได้อ่านเลยครูสุ่ม แต่ว่านักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนต้องอ่านเราจะได้คะแนน นี่ สมมติว่าตอบเสร็จเรียบร้อยอ่าเสร็จแล้ว กดส่งก็คือกดข้างล่างตรงนี้นะคะ นักเรียน กดส่งตรงนี้สีฟ้าๆนะคะ พอเธอทำเสร็จแล้วเธอกดส่งสีฟ้า ปึ้ง ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานักเรียน จะเป็นขึ้นมาสองอันให้เราเลือก อันแรกก็คือเขาให้เราตรวจคำตอบเองนะคะ ให้ตรวจเองอัตโนมัตินะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือส่งให้ครู นักเรียนไม่ต้องส่งมาเป็นไฟล์นะคะ นักเรียนตรวจกดตรวจในอันแรกเลย กดเข้าไปตรงนี้ปึ้ง กดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะตรวจให้นักเรียนค่ะ ตรวจแล้วก็จะเป็นคะแนนออกมา ครูได้ศูนย์คะแนนเนี่ยครูบ่ได้อ่านเนี่ย ถ้าหากว่านักเรียนทำถูกเขาก็จะให้คะแนน ถ้านักเรียนทำผิด มันก็จะมีข้อที่ผิด เขาจะเฉลยให้เราด้วยนะคะ นักเรียน นักเรียนทำแล้วนักเรียนก็ตรวจเองเรียบร้อยเสร็จแล้วแบบนี้นักเรียนแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้ครู ส่งในที่ไหนก็คือส่งใต้คอมเมนต์ตรงนี้ค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูจะโพสต์ลิงก์ให้ ให้นักเรียนส่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ของลิงก์นะคะ เอา copy ตอนนี้ครู copy ลิงก์แล้ว ครูกำลังเอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มนะคะ อ่า แบบทดสอบ เรื่องระบบย่อยอาหาร ส่งงานที่นี่ ส่งงานที่นี่ทั้งของอ่าใบงานในแบบฝึกหัดและก็ทั้งตัวนี้นะคะ ตัวเกมนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ ตัวถ่ายรูปส่งก็ส่งในนี้นะคะ ตัวที่เป็นอ่าแบบฝึกหัดออนไลน์ตรงนี้ก็แคปจอแล้วก็ส่งในนี้เลย ให้ได้ส่วนของคะแนนนะนักเรียนให้ได้คะแนนด้วยนะคะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ให้ได้ชื่อของเธอด้วย ครูจะได้บอกถูกนะคะ ครูจะได้กรอกคะแนนถูกเด้อ เดี๋ยวครูจะหยุด stream เท่านี้นะนักเรียน ครูจะหยุดเท่านี้ให้นักเรียนไปทำงาน ทำเสร็จแล้วก็แคปแล้วก็ส่ง ส่งในกลุ่มนะคะ ไม่ต้องส่งเข้ามาในแชทส่วนตัวนะคะ ส่งในกลุ่มนะ เอาครูก็จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ให้ไปทำนะคะ ทำทุกคนนะคะ